สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะได้มาติดตามในส่วนของการส่งเสริมการขับเคลื่อนความมั่นคง ด้านที่อยู่อาศัยตามนโยบายรัฐบาลค่ะ โดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ติดตามผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานในการพัฒนาคนและสังคมให้มีคุณภาพเต็มศักยภาพและมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสร้างเสริมเครือข่ายจากทุกภาคส่วนในการมีส่วนร่วมพัฒนาสังคมรวมถึงการจัดระบบสวัสดิการที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศเพื่อให้ประชาชนนะคะได้มีหลักประกันแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและก็ยุทธศาสตร์ชาติรวมทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามและแผนปฏิบัติราชการระยะ ห้า ปี ก็คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ซึ่งทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการดำเนินการล่าสุดจากผลการขับเคลื่อนการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัยตามนโยบายรัฐบาลผ่านโครงการต่างๆ เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเปราะบาง และก็ผู้มีรายได้น้อยได้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการอย่างเหมาะสมและก็เท่าเทียมค่ะ โดยพบว่ามีประชาชนนะคะได้รับประโยชน์ถึง สองแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน ได้แก่เรื่องแรกค่ะ เป็นในส่วนของการปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมที่อยู่อาศัยสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือนประกอบด้วยบ้านพอเพียงจำนวน เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน บ้านผู้สูงอายุนะคะจำนวน สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ ครัวเรือน บ้านคนพิการจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้า ครัวเรือน และบ้านราษฎรยากจนในจังหวัดชายแดนใต้นะคะอีกจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด ครัวเรือนค่ะ ในส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นในส่วนของการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยจำนวน สามหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน ประกอบไปด้วยบ้านมั่นคงค่ะจำนวน สองหมื่นสามพันสิบเก้า ครัวเรือนนะคะ บ้านชุมชนริมคลองจำนวน เจ็ดพันแปดร้อยเก้า ครัวเรือน และบ้านชั่วคราวกรณีไฟไหม้ไล่รื้อนะคะจำนวน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ครัวเรือนค่ะในส่วนที่สามนะคะก็คือการสร้างโอกาสให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยโดยการส่งมอบบ้านให้กับประชาชนจำนวน สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน บ้านเช่า เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นหก หกพันสามร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือนค่ะ และแบบที่สี่เป็นการบูรณาการนะคะในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านสำหรับกลุ่มเปราะบางร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือนค่ะ ซึ่งจากผลการดำเนินการขับเคลื่อนดังกล่าวเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้รับทราบแล้วก็ชื่นชมทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันนำเอานโยบายของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติจนเกิดผลเป็นรูปธรรมทำให้กลุ่มประชาชนเป้าหมายได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะทั้งนี้ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็ได้มีการเน้นย้ำทุกกระทรวงนะคะและก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภาครัฐในการบูรณาการทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆในสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับพี่น้องประชาชนกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะคะกลุ่มเปราะบางให้มีโอกาสเท่าเทียมกันในการเป็นเจ้าของที่พักอาศัยเพื่อที่จะมุ่งช่วยเหลือประชาชนให้มีที่อยู่อาศัยนะคะที่ได้มาตรฐานมีความปลอดภัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเข้าถึงการมีที่อยู่อาศัยได้มากขึ้นนะคะมีหลักประกันสังคมแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตอันจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายลดความเหลื่อมล้ำในสังคมแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะให้ประชาชนอยู่รอดปลอดภัยมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะและเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของการที่คนไทยเนี่ยจะได้แสดงพลังนะคะให้กับชาวโลกได้รับรู้กันค่ะโดยนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนคนไทยค่ะได้ส่งแรงเชียร์นะคะให้กับภูเก็ตค่ะได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพการจัดงาน Specialist Expo สองพันยี่สิบแปด นะคะโดยจะรู้ผลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะโดยทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับทราบรายงานความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดงาน Specialist Expo สองพันยี่สิบแปด นะคะของประเทศไทยโดยจะมีภูเก็ตเนี่ยเป็นสถานที่จัดงานซึ่งทางสำนักงานส่งเสริมแล้วก็จัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือว่า ที แล็บ นะคะกระทรวงต่างประเทศกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคประชาสังคมแล้วก็ประชาชนค่ะจะได้ร่วมกันเตรียมการมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะโดยคณะผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้เดินทางไปนำเสนอความพร้อมของประเทศไทยเป็นครั้งสุดท้ายในที่ประชุมสมัชชาใหญ่ขององค์การนิทรรศการนานาชาติหรือ บี ไอ อี ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะฮะจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการนำเสนอมาแล้วสองครั้งในวันเดียวกันภายหลังการนำเสนอความพร้อมแล้วเนี่ยนะคะประเทศสมาชิก บี ไอ อี ทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ประเทศจากทั้งหมด หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศ ก็จะได้โหวตเลือกเมืองค่ะที่จะเป็นเจ้าภาพนะคะ ซึ่งนอกจากประเทศไทยแล้วเนี่ยก็มีเมืองจากอีก สี่ ประเทศที่ร่วมเสนอตัวเพื่อที่จะแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ได้แก่สหรัฐอเมริกานะคะ อาร์เจนตินา เซอร์เบีย แล้วก็สเปนค่ะ หากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ไทยชนะการโหวตก็จะได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน Specialist Expo นะคะของประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็เอเชียใต้ นายกรัฐมนตรีก็ได้เชิญชวนให้คนไทยทุกภาคส่วนค่ะ ร่วมการสนับสนุนนะคะ ส่งแรงเชียร์ให้กับประเทศไทยในการชนะการแข่งขัน ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานตลอดจนภาคเอกชนนะคะ ประชาสังคมที่ร่วมกันทำงานเตรียมการมาตลอดปีที่ผ่านมา แล้วก็จะนำเสนอความพร้อมของประเทศไทยเนี่ยเป็นนัดสุดท้ายปลายเดือนนี้ด้วยนะคะ โดยชาวไทยทุกภาคส่วนก็สามารถที่จะร่วมกันส่งแรงเชียร์แสดงออกถึงการสนับสนุนประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพ Expo สองพันยี่สิบแปด Phuket Thailand ผ่านทางลิงก์นะคะ support expo สองพันยี่สิบแปด thailand dot com และสามารถแชร์การสนับสนุนดังกล่าวผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนบุคคลได้อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้หากประเทศไทยได้รับคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพ Expo สองพันยี่สิบแปด Phuket Thailand นี้นะคะ ก็จะมีกำหนดจัดงานอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ ที่ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตโดย ทีเซป เนี่ยก็ได้ประเมินถึงประโยชน์ให้กับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเงินทางเศรษฐกิจในประเทศนะคะ จากผู้เข้าร่วมงานทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ จะอยู่ที่ สี่จุดเก้าสอง ล้านคนนะคะ แล้วก็จะมีเงินสะพัดกว่า สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท สร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ ต่อ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท มีรายได้จากการจัดเก็บภาษีกว่า เก้าพันห้าร้อยสิบสอง ล้านบาทค่ะ แล้วก็เกิดจากการจ้างงานนะคะมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งนะคะ นอกจากนี้ก็จะได้มีการสนับสนุนพัฒนาเมืองของภูเก็ตแล้วก็จังหวัดในกลุ่มอันดามันคลัสเตอร์ค่ะ ได้แก่กระบี่ ตรัง พังงา ภูเก็ต ระนอง แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะ สนับสนุนการเป็นจุดหมายปลายทางด้านศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติของประเทศไทย มีประโยชน์ในพื้นที่หลังจากการจัดงานนะคะ ให้เป็นศูนย์บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขระดับนานาชาติครบวงจร ศูนย์อภิบาลผู้สูงอายุนานาชาติ ศูนย์ใจรักนะคะ แล้วก็ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูครบวงจรด้วย ก่อให้เกิดการพัฒนาทั้งทางด้านการแพทย์สุขภาพแบบครบวงจรด้วยค่ะ และเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของการจัดกิจกรรมค่ะก็ยังคงอยู่ในส่วนของการส่งเสริมการจัดกิจกรรมอยู่นะคะโดยทางโฆษกรัฐบาลก็เปิดเผยนะคะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ส่งเสริมการจัดกิจกรรม Amazing Ultimate Festival นะคะในสี่พื้นที่ริมทะเลเพื่อที่จะโชว์ศักยภาพการท่องเที่ยวของประเทศไทยพร้อมทั้งกระตุ้นแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในด้านของการท่องเที่ยวด้วยค่ะโดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมส่งเสริมการจัดกิจกรรม Amazing Ultimate Festival สร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ด้วยกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ตามอัตลักษณ์นะคะในสี่พื้นที่ริมทะเลได้แก่พังงาภูเก็ตสงขลาและประจวบคีรีขันธ์นะคะเป็นการนำเสนอกิจกรรมสร้างสรรค์ในการท่องเที่ยวตามกระแสเพิ่มความเชื่อมั่นแล้วก็ยินดีที่การจัดกิจกรรมกระตุ้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยผ่านทางงาน Thailand Travel Mart Plus นะคะ สองพันยี่สิบสาม ประสบความสำเร็จสามารถส่งเสริมการขายลักษณะ บี ทู บี หรือว่า Business to Business ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศด้านการท่องเที่ยวได้สร้างมาตรฐานสู่ความยั่งยืนนะคะทั้งนี้เนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็ได้ปรับกลยุทธ์การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ส่งมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวมิติใหม่นะคะที่เปี่ยมด้วยคุณค่าแล้วก็ความหมายผ่านกิจกรรม Amazing Ultimate Festival นะคะนำศิลปะและก็ดนตรีเป็นกิจกรรมสื่อกลางส่งมอบความสุขนำเสนอความหลากหลายของกิจกรรมท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สอดรับกับการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์โดยกิจกรรมก็จะจัดขึ้นระหว่างเดือนมิถุนายนนะคะถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในสี่จังหวัดทางใต้ตามอัตลักษณ์ของพื้นที่ค่ะได้แก่จังหวัดพังงาและก็จังหวัดภูเก็ตมีกิจกรรมหลักเนี่ยเป็น Sport Tourism นะคะแล้วก็จังหวัดสงขลาแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ก็มีกิจกรรมหลักเนี่ยเป็น Recreation Festival นะคะทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างปลอดภัยค่ะโดยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็คาดการณ์นะคะว่ากิจกรรมนี้จะสร้างรายได้หมุนเวียนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทด้วยค่ะนอกจากนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้ร่วมกันกับพันธมิตรจัดงาน Thailand Travel Mart Plus สองพันยี่สิบสาม นะคะระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงสองมิถุนายนที่ผ่านมาณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานครซึ่งก็เป็นเวทีในส่วนของการส่งเสริมการเจรจาธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไทยกับผู้ประกอบการนำเที่ยวจากต่างประเทศซึ่งมีการเจรจาธุรกิจในงานกว่า หนึ่งหมื่ มื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นัดหมาย สะท้อนว่าตลาดท่องเที่ยวไทยเนี่ยกำลังได้รับความสนใจ แล้วก็ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมพร้อมทั้งการจัดกิจกรรมส่งมอบคุณค่าและก็ความหมายของการท่องเที่ยวนะคะ Meaningful Travel สนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบ ยกระดับห่วงโซ่อุปทาน สร้างมาตรฐานสู่ความยั่งยืน ทั้งนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้มีการจัดงานนี้เนี่ยเพื่อเป็นการช่วยกระตุ้นรายได้จากการท่องเที่ยวได้กว่า สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทด้วยนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณความร่วมมือความร่วมใจจากทุกภาคส่วน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุนการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ตามนโยบายของรัฐบาล ตลอดจนสะท้อนถึงความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวไทยนะคะ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นค่ะในศักยภาพและก็ความพร้อมของไทย ทั้งภาครัฐ ประชาสังคมและเอกชน ประกอบกับการสนับสนุนของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะช่วยในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทยในเชิงคุณภาพ และพัฒนาประเทศไปเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในอนาคตด้วยค่ะ นั่นก็คือในส่วนของกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนะคะ ที่ก็จะเป็นการโชว์ศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยให้ชาวโลกได้รับรู้นะคะ เป็นการดึงดูดเม็ดเงินเข้าประเทศอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะ เรามาดูกันในส่วนของการเตรียมพร้อมรับมือผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญในเชิงรุกอย่างต่อเนื่องกันบ้างค่ะ โดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ติดตามความคืบหน้าการขับเคลื่อนบริหารจัดการน้ำในเชิงรุกมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้เตรียมรับมือผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญอย่างใกล้ชิดโดยทางด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าหน่วยงานของรัฐบาลค่ะ ได้มีการบูรณาการทำงานร่วมกัน ติดตามสถานการณ์น้ำ และก็เตรียมรับมือกับผลกระทบปรากฏการณ์เอลนีโญในเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง โดยนับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช ก็ได้มีการติดตามผลการดำเนินงานมาตรการรับมือกับฤดูแล้งแล้วก็หารือถึงแนวทางการบริหารจัดการน้ำนะคะ ให้สอดคล้องกับสภาพอากาศ รวมทั้งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ก็ยังได้มีการเตรียมแผนปฏิบัติการในการรองรับเอาไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์เป้าพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมนะคะ แล้วก็พื้นที่เสี่ยงฝนทิ้งช่วงนะคะ บริหารจัดการพื้นที่ลุ่มต่ำ เพื่อรองรับน้ำหลาก ทบทวนปรับปรุงเกณฑ์ บริหารจัดการในแหล่งน้ำนะคะ เขื่อนระบายน้ำ แล้วก็จัดทำแผนบริหารจัดการน้ำในเชิงบูรณาการ เตรียมความพร้อมซ่อมแซมปรับปรุงอาคารชลประทาน ระบบระบายน้ำโทรมาศนะคะให้พร้อมใช้งานเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของทางน้ำซักซ้อมแผนเผชิญเหตุตั้งศูนย์ส่วนหน้าก่อนเกิดภัยค่ะแล้วก็ฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพปกตินะคะรวมถึงเร่งเก็บกักน้ำในแหล่งน้ำทุกประเภทในช่วงปลายฤดูฝนเพื่อให้มีปริมาณน้ำเพียงพอในฤดูแล้งปีต่อไปด้วยเช่นกันค่ะโดยในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางกรมชลประทานก็ยังมีการประชุมหารือการวางแผนการจัดสรรน้ำฤดูแล้งพร้อมทั้งวางแนวทางรับมือในฤดูฝนโดยจะติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพร้อมเน้นย้ำให้โครงการชลประทานทั่วประเทศขับเคลื่อน สิบ มาตรการรับมือกับฤดูแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ปฏิบัติตาม สิบสอง มาตรการฤดูฝนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งเตรียมรับมืออุทกภัยผ่านการวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำโดยจะกำหนดผู้รับผิดชอบพื้นที่เสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบนะคะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะร่วมการติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็ประชาสัมพันธ์การแจ้งเตือนประชาชนเพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนนะคะตลอดจนจัดสรรทรัพยากรเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำแล้วก็อื่นๆที่ประจำอยู่ทั่วประเทศด้วยให้สามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้ตลอดเวลาค่ะนอกจากนี้นะคะรัฐบาลโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ยังได้มีการลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าการขยายแหล่งน้ำและเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำนะคะพร้อมกับกำชับให้ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยกรมชลประทานรวมทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะดำเนินการรับฟังปัญหาและก็ความต้องการของประชาชนโดยรวบรวมข้อมูลนะคะจัดทำแผนพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็บริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมพร้อมทั้งแสวงหาแผนพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มเติมเป็นแหล่งน้ำเพื่อสำรองเพื่อจัดสรรกระจายการใช้น้ำอย่างทั่วถึงแล้วก็ลดความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำค่ะในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก็จะได้มีการวางแนวทางการบริหารจัดการน้ำและเตรียมรับมือผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญในเชิงรุกมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ในช่วงหน้าแล้งนะคะก่อนจะถึงเข้าฤดูฝนโดยไม่นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์น้ำโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะก็จะได้ประชุมหารือวางแนวทางรวมทั้งรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อที่จะนำมารวบรวมประเมินแล้วก็ปรับปรุงเป็นการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์และสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงโดยวางแนวทางการทำงานไม่ปล่อยให้พี่น้องชาวเกษตรกรนะคะรับมือด้วยตนเองค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วินาที และไม่เกิน หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า สามหมื่น บาท ในหัวข้อทหารมีไว้ทำไม ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ เอส โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง สองสองห้า แปดสองหกสอง
ขอเชิญชวนผู้สนใจเข็มที่ระลึก งานฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเป็นที่ระลึกและใช้ประดับเป็นสิริมงคล ในมหามงคลพิเศษสมัยนี้ จำหน่ายราคาเข็มละ สามร้อย บาท เพื่อนำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายถวายโดยเสด็จพระกุศล ได้ที่ห้างบิ๊กซี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามได้ที่ Big C Call Center โทร หนึ่งเจ็ดห้าหก